รุสวาทกันอะไรกันขึ้นกันนะฮะก็ เราก็เป็นเด็กๆรุ่นลูกท่านน่ะ รุ่นน้องรุ่นลูกอ่ะตอนนั้นก็จะอายุ49 48 49เนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจไปคุยกับพระองค์เนี้ย ท่านปฏิบัติดีมากนะท่านเอาศพเจ้าวาดองค์เก่าไปไว้ที่กุฏิที่ท่านนอนอยู่เลยนะ นอนก็ไปคุยกันว่า คุยกันเรื่อง บุญเก่ากรรมเก่าในอดีตชาติ บอกท่าน ท่านรู้ไหมว่าทำไมผมเนี่ยเกิดมาชาตินี้แล้วอาการครบขับผมเนี่ยครบ32ท่านตอบปัญหาธรรมให้ผมหน่อยได้ไหม ทำไมผมได้เป็นนายตำรวจพันตำรวจเอกพิเศษเป็นสมัยก่อนเขาเรียกพลจัตวา และทำไมเพื่อนผมเนี่ยผมเกเรโดนไล่ออกโรงเรียนมาเคยก่อเหตุไปแทงเขายิงเขา สารพัดเรียนต้องไปเรียนสอบเทียบเอาไปเรียนรามคำแหง